เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Bow Simulator นะครับผม อ่า เป็นเกมที่เด้งขึ้นมาหน้า feed อีกแล้ว น่าสนใจอีกแล้วนะฮะจำนวนผู้เล่นก็หลักครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียวเชียว ครึ่งหมื่นนะไม่ใช่หลักหมื่น <laughs> โอเค เกมนี้ tutorial มาก่อนเลย เรากด skip ได้นะครับ เพราะว่าเราเจอเกมแนวนี้มาเยอะแล้ว ไม่ต้อง tutorial ฮะ แล้วก็เป็นเกมที่ดีมากเลยที่มี skip tutorial ให้นะฮะ บางเกมนี่ tutorial ไปแล้วครึ่งชั่วโมง <laughs> โอเค เหมือนเดิมฮะ เป็นเกมที่เราจะต้องมาฝึกฝนนะครับ อ้าว พอเข้ามาถึงปุ๊บแล้วมันฝึกให้เลยเฮ้ยดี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 เป็นเกมที่เราต้องฝึกฝนนะครับ เก็บ strength นะฮะ แล้วก็เก็บ win อ่า เก็บ strength เพื่อไปยิงธนูตรงนี้ใช่ไหมอ่า ใช่ ยิงได้ยังเรามีสิบห้า strength อ่ะ ไปไม่ถึง <laughs> ก็ประมาณนี้ เก็บ strength ปุ๊บนะฮะ มี claim gift ด้วย อ่า ได้มา ร้อยห้าสิบ strength ละ มา shoot ยิงไป เป็นระยะนะครับ ก็คือมีหนึ่ง win ห้า win ใช่ไหมห้า win แล้วก็สิบ win นะครับ แต่ละด่านก็จะ win ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้มี spin มี golden มีไข่นะฮะ แล้วก็เพื่อไปด่านถัดไปไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย claim group ต้อง join group ก่อนหนึ่ง reward อ่า อันนี้คือ top player ถึงจะได้เหรอ อันนี้ วี ไอ พี chest โอเคเอาตรงนี้มี event Easter event ด้วยฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเล่นในอีเวนต์กันก่อน และเดี๋ยวคลิปหน้าฮะ เราค่อยออกมาตะลุยโลกหลักกันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอีเวนต์จะเล่นนานหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าอีเวนต์จบไวก็เดี๋ยวออกมาโลกหลัก แต่ถ้าอีเวนต์นานก็ตามนั้นฮะ เดี๋ยวค่อยไปเล่น part หน้า นี้มีการเก็บสัตว์ index ประมาณนี้นะฮะ โอเคง่ายๆนะครับผมก็เก็บ win มีให้เคมอีก มี สิบห้า win พอดีเลย <laughs> โอเค ตรงนี้เรามีอยู่ สิบหก win เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ใช่ไหมฟองละเท่าไหร่ ยี่สิบห้าอ่ะเปิด win ตรงนี้ได้ เปิดไข่ฟองนี้ ปังแต่ระดับ rare นะฮะ ระดับ rare เราพลังคูณสอง Equip Base มาปุ๊บ เราจะต้องขึ้นทีละสามอ่า ขึ้นทีละสามก็ประมาณนี้ฮะ วิธีการเล่นไปลุยกันเลย game pass จ้ะ และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK Ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator เก้าสิบเก้า และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ ยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน เอาละฮะ ก็ที่กดไปก็จะมี วี ไอ พี นะครับ train คูณสองนะฮะ ออกกำลังกายคูณสองนั่นเอง win คูณสองนะครับ ใส่สัตว์เพิ่มสอง ใส่สัตว์เพิ่มสี่ และใส่สัตว์เพิ่มแปดนะฮะ ส่วนพวก lucky หรือไม่ก็เปิดไข่ที่ผมไม่ได้กดเลยนะ ประมาณนี้ เอาประมาณนี้ก่อน พวก lucky ไว้ที่หลังนะฮะ ไว้เล่นจริงๆจังๆ แล้วค่อยมากด lucky แล้วกัน เพราะว่าส่วนมากเราไม่ค่อยได้เปิดไข่อยู่แล้วสำหรับ map map พวกนี้เล่นตันก็เลิกนะ <laughs> พอตันเสร็จแล้วก็เลิกเล่น เออประมาณนั้น ตรงนี้มีมี limited อยู่ มันรับฟรี สี่สิบห้า นาที โอเค มี spin หนึ่งอันนะครับ ไป ขอให้ได้ของดี ขอให้ได้ของเด็ดเลยซะได้ โอเค มาเราไปเล่นอีเวนต์กันดีกว่า Easter Event นะฮะ ตรงนี้มีไข่หนึ่งฟอง ใช้ ยี่สิบห้า ไข่อีสเตอร์นะฮะ แล้วก็มีการ train อยู่ตรงนี้ ไม่รวมไม่รวมสัตว์ที่เราใส่อยู่ ไม่รวมสัตว์ในอีเวนต์ อ่ะคูณสองพอดีก็ประมาณนี้ถอดสัตว์ในอีเวนต์ออกก่อนนะฮะ มี hoverboard แต่เราไม่มี วี ไอ พี เราก็มีอยู่นี่ เอ้าออกกำลังกายไปสักนิดหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองยิงดูก่อนดิ เฮ้ยถึงเส้น อ๋อ แต่ยังไม่ได้ win ถึงเส้นพอดี โอเค ออกกำลังกายไว้สักแป๊บหนึ่งฮะอ่ามี <laughs> มี วี ไอ พี ลืมไป โอเค มีเคมของอ่ะฮะ เคมมาพัน stack ก่อนนะฮะ ผมจะเรียกว่าอะไรดี เอาเรียกเป็น strength แล้วกัน เอาสักพัน strength ก่อนแล้วค่อยไปลองยิงกันว่าจะพ้นเส้นไหม น่าจะพ้นแหละ อ่ะฮะ ไป ลองยิงซิ ถึงเส้น อุ้ยพ้นไปนิดหนึ่ง โอ้ยได้ win สอง กด auto ฮะ auto ฟรีด้วย โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดไข่ดีกว่า ไม่รู้ว่าไข่มันจะคูณอะไรสำหรับในอีเวนต์บ้างนะครับ เรามีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ เบรกอ่ะ ครั้งสุดท้าย สองร้อยหกสิบหก อ่ะ โอเค ไปลองเปิดไข่กันดีกว่านะฮะ เราเคลมของมาด้วย แล้วก็เปิดไข่ฟองละ ยี่สิบห้า อีสเตอร์นะฮะ มาดูกันว่าพลังจะเท่าไหร่ แล้วก็คูณอะไรบ้าง กดคลิกเพื่อติ๊ก อ่ะ กดคลิกเพื่อ auto delete เปิดทีละหนึ่งก่อน เปิดช้ามากเลยอะได้ระดับ rare มา ระดับ rare ฮอทดอกเหรออุ้ยมีฮิวด้วยนะ เขามีฮิวด้วยนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ epic ว่า epic epic ว่า หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ว่า เอาว่า <laughs> ใครมาอีกได้ได้อีกฟองหนึ่งฮะ โอเค ประมาณนี้ ดูซิพลังจะเท่าไหร่ คือตอนนี้ โอ้คูณ สองร้อยห้าสิบ เลยนะ เรา equip best มา เราใส่สัตว์ได้ สิบแปด ตัวเลย ตึงจัด ดูซิ ตอนแรกเราขึ้นทีละ สิบสอง ตอนนี้ขึ้นทีละเท่าไหร่ อ๋อ มันมีบอกเลย แปดพันสี่ร้อย ต่อวินะฮะ โอ้โห มี หนึ่งแสนแล้ว มี หนึ่งแสนแล้ว เหมือนอีเวนต์จะจบไวยังไงก็ไม่รู้อะยิงไป นั่น <laughs> เฮ้ย ต้องเอาอีกนิด ต้องเอาอีกนิด เบรกก่อน เบรกก่อน ไป train อีกนิดนะฮะ เดี๋ยว train อีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เรากด rebirth ไปแต่ในอีเวนต์ไม่หายนะครับ ก็กด rebirth ได้เลย อ่า มีการ skip ด้วย เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ train นะครับ โดยใช้ win แรก ตอนนี้เรามีอยู่ที่ล้านหกแล้ว ไป ลองดู พอพอพอล้านเจ็ดปิ้ว อุ้ย อ่า ได้ทีละ สิบห้า ฮะ ถึงเป้าก็น่าจะใช้ประมาณ สาม ล้านปะเดี๋ยวลองดูฮะ แต่ตอนนี้เราไปเปิดไข่เพิ่มก่อน เราได้ สิบแปด ตัวใช่ไหม ตอนนี้เราใส่ไปแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ลบทิ้งเลย ไม่เอา เรามีอยู่ หก ตัว อีก สิบสอง ตัว ออกแต่ common ว่ะ <laughs> ออกแต่ common ล้วนเลย สามารถรวมกันได้ไหมเอ่ย รวมไม่ได้นะครับ จะน่าจะต้อง craft เป็น golden หรือไม่ก็อะไรประมาณนี้นะฮะ เพิ่มทีละหมื่นแล้วครับผม ไหนไหนไหนลองเอาตัวแรกสิ ลองเอาตัวไปรวมกันสักนิดหนึ่ง มันมีระดับ golden ไหม แบบรวม golden ในด่านแรก อ่ะ มี อยู่นี่ อยู่นี่ golden เอาสักตัวหนึ่งฮะ ใช้กี่อัน ใช้ ห้า ตัวเพื่อ craft เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ golden นะฮะ พลัง ยี่สิบสี่ คูณ สอง หรือเปล่า เป็น สี่สิบแปด อาร์ เค คูณ สอง ใช้ ห้า ตัวคูณ สอง คือแนะนำให้มีเยอะๆก่อนนะครับ ให้มีจนล้นก่อนแล้วค่อยเอามา craft เอาเข้าทางไหนวะ อ๋ออยู่ auto train จนเคินเลย ก็มี ห้า ล้านกว่าๆไป ดูซิว่าจะถึงเป้าหมายไหม เป้าหมายไม่ไว้พุ่งชนลอง อันนี้ยิงเองเลยน้อง เฮ้ย อุ้ย สามสิบเจ็ด win น้อง เอาจัดมา ถึงเวลา <laughs> ฟาร์ม win รัวๆ เหมือนจะต้องไปลุยด่านข้างนอกด้วยครับ เพราะว่าเหมือนจะจบไวน่าดูเลย ได้ สามร้อยสิบเก้า stack มี ห้าร้อย มี ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อีสเตอร์ฮะ ได้ common มาเยอะเลยฮะ <laughs> ทำไมมันดูเศร้าจังวะได้ common มาเยอะเลย ใส่เข้าไป Equip Best ตอนนี้เราเหลือ common อีกประมาณ ห้า ประมาณ สิบ ตัวที่ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเราเอาไปรวมเป็นทองกันดีกว่านะครับ craft เป็น golden ก่อนสัก สองตัวอ่ะฮะครับเสียอะไรบ้างลืมดูเลย มี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ win ครับ สามารถไปด่านถัดไปได้ใช่ไหมอ่ะโอเคได้ ปึ้ง เรียบร้อย มาด่านที่สอง อย่างง่ายได้นี่มีไข่ snow snow egg แล้วก็ train ฮะตรงนี้ มันเหมือนเกมไอ้นี่อยู่นะ เกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ที่เป็นว่ายน้ำนะฮะ ว่ายน้ำสวนลม เหมือนเลยอะคนสร้างคนเดียวกันหรือเปล่า เหมือนเหมือนมาก เอาสักสิบล้านฮะ แล้วเราไปลองยิงดูว่าผ่านไหมลองจ้า เฮ้ย ผ่าน <laughs> ได้ร้อย win แต่ถัดไปใช้เท่าไหร่พันสองพันสองห้าสิบเออ โดนลูกโป่งมั่ง อ่ะ ระหว่างนี้เรา boost หน่อยดีกว่า เรามีน้ำยาอยู่เมื่อกี้ wind potion นะฮะ มีอันเดียวเลย <laughs> มี wind potion อันเดียวเลย แล้วก็มี wind อ่ามี potion luck ด้วย โอเค เป็น สองร้อยหนึ่งคูณสองมาพันสองไปได้ ตอนนี้เรามีพันหกแล้ว ไปอย่างไว หกร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวลองเปิดดูดิว่าพลังคูณเท่าไหร่ เอาผ่านได้อยู่ดี หกร้อยมา ลอง ปึ้ง rare ระดับ rare สิบห้าเปอร์เซ็นต์พลังคูณยี่สิบหก เอ้ย เอาอยู่นะ แต่เป็นระดับ rare นะ ถัดไปคือ หมื่นหกสองห้าฮะ ถึงจะไปด่านถัดไปได้ ได้ทีละ สองพัน นะฮะ ได้ทีละ สองพันสี่ win เลย โอเค มี หมื่นเจ็ดพัน แล้ว ไปอย่างไว free potion ไปอย่างไวเลยอะตรงนี้มีใครอีกฮะ อันนี้น่าจะสูงกว่าในอีเวนต์แล้ว เราลองยิงดู น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ล้าน strength เฮ้ย ถึงเฉย ได้ ห้าพัน win มา ฟองเท่าไหร่ สองพัน พลังเท่าไหร่ ได้ epic อีกแล้วฮะ epic พลัง สี่สิบเอ็ด แล้ว อันนี้คือพลังพลังในอีเวนต์มันก้าวกระโดดอะเนี่ย คือเราได้ epic ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เลย แต่ได้ common ก็คือ ยี่สิบสี่ ส่วนอันนี้ได้ common ยี่สิบแปด ได้ epic สี่สิบเอ็ด คือพลังมันไล่ไล่เลี่ยกันนะฮะสำหรับด่าน แต่ในอีเวนต์นี่คือแบบพลังก้าวกระโดดมากเลย epic อ่า common ไป epic ดูดิ ระดับ rare คือข้ามไปเป็นร้อยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในอีเวนต์ก็น่าจะดีแหละ ตัวสูงๆอ่ะ ใช้ win เท่าไหร่ ห้าหมื่นห้าพัน โอเค จัดไป โอเค ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไป อย่างไวเลย ผมไวไวมากนะเนี่ยตั้งแต่ด่านแรกมาถึงด่านนี้ประมาณ สิบ นาทีนะฮะ อ่า ทีละสามล้านเจ็ดอันนี้ครับเป็นระดับวอยเราต้องเป็น rainbow ก่อนป่ะเอาแล้วเครื่อง rainbow อยู่ไหนวะระดับแล้วอ้าวผมเลยเครื่อง rainbow มาเหรอ อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยกลับไปดู จะถึง เป้าไหมเหลืออีกกี่ด่านอะโอ้โหเหลืออีกหลายด่านเลยฮะไม่ถึงเป้าแล้วเรียบร้อยอ่าไม่ถึงฝั่งฝันแล้วเรียบร้อย หกพัน นะฟองละ หกพันห้าร้อย จัดมาได้ epic อีกแล้วพลังเท่าไหร่ดูสิหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับผมเริ่มเทียบเท่าระดับ rare เราแล้วขั้นถัดไปก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น win เดี๋ยวเราต้อง train ก่อนนะครับ AFK ไว้นะฮะแล้วก็ไปทำธุระมานิดหน่อย <laughs> สิบเอ็ด billion ไม่คิดว่ามันจะขึ้นไวขนาดนี้นะฮะมาน่าจะชนะได้แล้วแหละระดับ สิบเอ็ด billion โอ้โหเอาได้ ห้าพัน กว่า win เลยนะฮะแต่ตอนนี้ win ผมคูณสองผมหมดไปแล้วเคมมาพลังเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะได้สามตัวเลยเหรอแต่คนละสีหมดเลยฮะไอซ์แมกมาแล้วก็ควิปเบสมา สองแสนเก้าหมื่น ครับเราใช้แสนห้าในการไปด่านถัดไปปั๊บผ่านมาแล้วเพื่อ win มาเพื่อเปิดฟองนี้ด้วยนะฮะฟองละ สามหมื่นห้าพัน มาลุยขอตัวดีๆ epic มาอีกแล้วคือเริ่มเปิดฟองไหนได้ epic ตลอดพลังหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับผมแจ๋วแจ๋วอ่ะฮะแต่ในฟองพวกนี้เหมือนจะไม่มีฮิวนะฮะเราต้องไปเปิดในอีเวนต์ถึงจะได้ฮิวแต่ก็น่าจะได้ยากอยู่แหละต้องฟาร์มมาเยอะๆเคได้ rare epic common เลยได้ครบเลยสามตัว สิบเอ็ด billion ไม่ train เพิ่มนะฮะลองยิงดูว่าผ่านหรือไม่อ่ะผ่านต่อไปใช้ ห้าแสนห้าหมื่น โอเคเอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับน่าจะเหลืออีกหลายด่านเลยนะครับเดี๋ยวด่านถัดไปจะเป็นคลิปหน้านะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับด่านถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผมเจอกันครับ
ถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย